สวัสดีค่ะ พี่ได้รับคำถามจากน้องท่านหนึ่งมาว่า ถ้าเราไปฝึกงานแล้วก็เราโดนบูลลี่ เราจะทำอย่างไร พี่จะบอกว่า คือตามประสบการณ์พี่นะคะ เราจะเรียกว่าบูลลี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ทุกงานมันต้องโดนกันทั้งนั้น แต่วิธีการที่เราจะรับมือเนี่ย เราจะรับมืออย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พี่จะมาแชร์ประสบการณ์ตัวจากตัวพี่เองเลยว่าพี่รับมือกับมันอย่างไร ตอนที่พี่อายุเท่าน้องๆนะคะ เรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะ ตอนนั้นพี่ได้มีโอกาสทำงานในบริษัทบริษัทหนึ่งที่กรุงเทพ ตอนที่เข้าไปอะค่ะ ก็โอเคนะ คน treat พี่โอเคมาก เพราะว่าตอนนั้นพี่มีหน้าที่เป็นGallery Manager เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องเรียนรู้ ภาพ painting แต่ละอันว่าราคาเท่าไหร่ เวลามีคนสะสมหรือ collector เข้ามา เขาจะถามรายละเอียด detail พี่ต้องรู้ทุกอย่าง แล้วก็จะมีการจัดปาร์ตี้ organize event ที่แบบว่าให้คนสะสมผลงานเหล่านี้ได้มาดู แล้วก็มีการซื้อขายซึ่งกันและกันเนาะ ก็ตอนนั้นทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีมากๆ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่พี่ทำผิด แล้วก็พี่โดน boss พี่แบบตะโกนเสียงดังต่อหน้าคนหลาย ๆ คน แล้วก็พี่รู้สึกว่าพี่อายมาก แล้วแบบเหมือนกับที่บ้านเราไม่เคย treat เราแบบนี้ แต่คนอื่น treat เราแบบนี้ เราจะทำอย่างไรต่อไปดี ซึ่งพี่ว่าน้องๆก็น่าจะเจอประสบการณ์เหมือนกัน บางคนบอกว่าอาจจะไม่ได้ตะโกนใส่ แต่ว่าอาจจะพูด เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนอาจจะพูดว่าเราไม่ดีหรือพูดอ้อมค้อม แต่ว่ารู้ว่าเป็นตัวเราอย่างเงี้ยว่าจะ handle อย่างไรใช่ไหม เพราะฉะนั้นวิธีการที่พี่ handle ตอนนั้นก็คือลาออกเพราะพี่รับไม่ได้ ซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นสถานการณ์หรือว่าการตัดสินใจที่ถูกไหม เพราะพี่มองว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ว่างานอื่นๆ หรืองานใหม่ที่พี่เจอตอนนี้เหมือนงานที่พี่ทำเป็นแอร์ใช่ไหมก็มีลูกค้าที่ตะโกนใส่แอร์เหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นพี่ว่าตอนที่พี่ตัดสินใจลาออกอ่ะพี่ว่าพี่อาจจะเด็กไปด้วย แล้วก็พี่อาจจะไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรแบบนั้น แต่ว่าเวลามาทำงานเป็นแอร์โฮสเตสผู้โดยสารตะโกนใส่ mindset พี่เปลี่ยนพี่ก็มองว่าแบบว่าผู้โดยสารน่าจะหิวข้าวหรือว่าไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ใส่ใจ ซึ่งพี่ว่าการมองโลกของพี่ตอนเด็กตอนนั้นน่ะ มันเป็นหัวใจที่บอบบางแล้วก็อ่อนโยนพี่เลยได้ลาออก แต่ว่าน้องๆถามว่าจะทำอย่างไรใช่ไหมคะ พี่มองว่าถ้าเราให้เกียรติตัวเองหรือว่าอยู่ที่ไหนแล้วไม่มีความสุข แล้วก็คิดว่าโอ้โหการที่มาทำงานเนี่ยฉันอยากอยู่บ้านมากกว่าหรือรู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกว่าจะป่วยทุกครั้งเวลาไปทำงาน พี่ว่าลาออกเถอะค่ะถ้าเราไม่มีความสุขเบอร์นั้นเราไม่จำเป็นต้องให้ตัวเองอยู่ทุกๆวันอย่างทรมานเนาะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือที่พี่อยากจะบอกน้องๆคือวางเป้าหมายหลังจากเรียนจบให้ดีๆว่าตัวเองอยากเป็นอะไรแล้วก็โฟกัสกับบริษัทที่สามารถพัฒนา skill ตัวเองไปใน way ที่ตัวเองอยากเป็นอย่างเช่นพี่อยากเป็นแฟชั่นสไตลิสต์พี่ไปลองฝึกงานกับ Lish Magazine 3 เดือนแล้วพี่ก็ได้รู้อะไรเยอะแยะเลยต่อให้พี่โดนด่าพี่ก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะพี่อยากจะเรียนรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเป้าหมายพี่เชื่อว่า ตรงที่เราเรียนรู้การโดนด่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราพัฒนา skill มากขึ้นแล้วเราก็ได้ปรับปรุงตัวมากขึ้นแต่ถ้าเราไม่มีจุดหมายเลยแล้วก็เราโดนด่าเราก็จะเหมือนกับว่าโดนตบหน้าตบซ้ายตบขวาแล้วก็แบบหลงทางว่าแบบเอาด่าฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเด็กๆคะเป้าหมายเป็นเรื่องที่สำคัญพี่พูดหลายวิดีโอมากว่าทุกคนควรมี GPS ของตัวเองว่า เป้าหมายปลายทางจะไปทางไหนแล้วก็ how to ทำอย่างไรให้ไปถึงเป้าหมายนั้นเพราะฉะนั้นอยากปรึกษาหรือว่าอยากโทรมาพูดคุยกับพี่สอบถามข้อมูลว่ามีวิธีการวางเป้าหมายอย่างไรพี่พร้อมจะให้ข้อมูลน้องเต็มที่ค่ะเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะบ๊ายบาย